งุ๊ยเขิล นนกุลยอมทำสิ่งนี้หลังเจอใบเตือนแอฟทักษอรคลั่งรักติดจรวด 5 นาทีหยอดหวานสื่อใจทำ FC ฟินกระจายหลังเปิดตัวว่ากำลังคบหาดูใจกันอยู่แต่ยังไม่เรียกว่าแฟนก็ทำเอาแฟนๆเนี่ยกรีดร้องกันหนักมากถึงความแมนของนนชานนท์สันตินธรกุลหรือว่านนกุลที่ออกมายืดอกยอมรับแบบแมนๆนะคะว่าตนเองเนี่ยกำลังตามจีบรุ่นพี่แอฟทักษอรรอแค่ความแน่ใจเพราะว่าสถานะกับแอฟทักษอรพักสุขเจริญจากแฟนไปจนถึงภรรยารวดเร็วติดจรวดแน่นอนพร้อมกับเล่าโมเมนต์น่ารักๆของพี่แอฟที่ทำให้รู้สึก touch ใจมากๆงานนี้ทำเอากองเชียร์เนี่ยกรี๊ดกร๊าดกันยกใหญ่และก็เขินกันเป็นแถวพร้อมแห่ถามว่าผู้ชายอย่างนนกุลไม่ควรมีคนเดียวในโลกและช่วงนี้เนี่ยดูเหมือนว่าทั้งคู่นะคะจะเสิร์ฟความหวานผ่านอินสตาแกรมออกมาให้แฟนๆเนี่ยได้ฟินแบบไม่ต้องพักค่ะก่อนหน้านี้นะคะก็ทำคนอิจฉาวาสนาแม่แอฟกันทั่วหน้านะคะเมื่อหนุ่มนนกุลโพสต์ภาพถอดเสื้อโชว์ซิกแพคลงโซเชียลเผยภาพหน้าท้องเป็นลอนๆพร้อมข้อความว่าในที่สุดเริ่มหวนคืนทีละนิดหลังโพสต์นี้นะคะเผยแพร่ออกไปคุณพี่คนสวยแอฟทักษอรนะคะก็เข้ามาคอมเมนต์อย่างไวด้วยการส่งอีโมจิมองบนงานนี้นะคะก็ทำเอาแฟนๆเนี่ยแห่แซวว่าแม่มองบนแล้วแม่ไม่ปลื้มไม้เรียวต้องมาแล้วค่ะแหมแหมแหมพบคนห่วงหนึ่งอัตราค่ะ และล่าสุดนะคะก็ทำเอาแฟนๆเนี่ยฟินแบบไม่ต้องพักอีกแล้วค่ะเมื่อหนุ่มนนกุลนะคะออกมาหยอดหวานคลั่งรักติดจรวด5นาทีหยอดหวานสื่อใจถึงคุณพี่คนสวยอีกแล้วค่ะโดยหนุ่มนนกุลนะคะได้โพสต์ภาพตัวเองพร้อมกับแคปชั่นว่าเริ่มหนาวๆแล้วใส่เสื้อดีกว่า Let's wear some shirt now ด้านคุณพี่คนสวยนะคะเข้ามา reply ตอบกลับอย่างไวว่าอยู่ๆก็หนาวเนอะแหมแหมแหมนนกุลหลังจากได้ใบเตือนก็หนาวไม่มีสาเหตุรีบใส่เสื้อเลยเนอะแบบนี้เนี่ยเขาเรียกอาการของคนคลั่งรักไม่มีแผ่วค่ะแน่นอนนะคะว่าหลังจากโมเมนต์นี้นะคะเผยแพร่ออกไปไม่แซวก็คงไม่ใช่ชาวเน็ตไทยอะเนาะแห่คอมเมนต์แซวกันใหญ่อาทิเช่นไม่กลัวเลยเนอะพ่อนนกุลแม่มาแล้วหนาวเลยมีแอบแซวแฟนเขาเราเขินเจอมองบนอากาศหนาวกลัวแม่แหละอีอีสาเหตุอากาศหนาวมาแล้วกรี๊ดทุกคนเติมเงินมาดูเขาจีบกันแฟนเขาแซวกันค่ะมาดูแฟนเขาแซวกันน่ารักอ่ะตายน้ำตาลขึ้นอีกละเรียกว่าหลังจากเปิดตัวว่ากำลังคบหาดูใจกันอยู่นะคะก็ขยันเสิร์ฟหวานแบบติดจรวดออกมาให้แฟนๆเนี่ยได้ฟินไม่มีพักจริงๆค่ะ
ฝากกดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ